แล้วต้องทำเต็มที่ครับ ก็ ฝากด้วยครับ การกลับมาครั้งนี้ ยี่สิบ ปีของการเอ่อ การกลับมาแสดงครั้งนี้ก็ต้องฝากให้น้องๆเป็นพี่เลี้ยง ให้น้องๆเป็นพี่เลี้ยงพี่เต้ด้วยนะคะฝากด้วยนะครับน้องใหม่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 ครับน้องใหม่ครับ
สำหรับคู่เริ่มที่คู่ของเต้ก่อนเลยครับ มันเป็นประมาณไหนอะไรยังไงครับ
ครับ ก็เป็น Secret Partner นะครับ เพราะว่าตัวเองเป็นนักการเมืองที่ต้องต่อสู้เพื่อ แอล จี บี ที คิว เอ่อแล้วก็การสมรสเท่าเทียมกัน เอิ่มแต่ว่าไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้นะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างเคารพในความเป็นส่วนตัวของ ของของแฟนเราของของทีมแฟนเรานะครับเอิ่มแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อพอดูไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะไปค้นพบว่าเราไปค้นพบ
Secret
Secret อีกหนึ่ง Secret ที่เป็น เรื่องส่วนตัวของเขาที่ทำให้เราสละทุกอย่าง เอ่อ ในตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งจะเป็นอะไรนั้นต้องไปตามดูครับ
ครับ ก็ส่วนตัวทีก็เป็นอีกหนึ่ง partner นะครับเป็น secret partner ที่ที่คอยดูแลสรุปมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเราช่วยประคับประคองช่วยให้กำลังใจช่วยให้แบบเป็นกำลังใจกันในทุกๆ situation ทุกเหตุการณ์ที่เขาเจอมาหรือว่าเราเจอมาคือต่างคนต่าง ทำชีวิตให้มีความสุขมากที่สุด แล้วก็ผลักดันช่วยเขาเป็นหนึ่งกำลังใจ ที่ทำให้เขาผลักดันเรื่องความเท่าเทียมให้ได้เกิดเร็วที่สุด แล้วก็เป็นรูปธรรมมากที่สุดครับ
เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ตอบโจทย์มากๆเลยใช่ไหมครับสำหรับกระแสในปีนี้ในในเรื่อง
ใช่ ลงตัวกับกับกับเดือนนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับ แต่ว่า จริงๆก็ ดีใจนะ ดีใจที่ที่เอ่อตรงกับเดือน Pride Month แล้วก็ตรงกับเดือนที่ที่ร่างพรบ เรื่องสมรสเท่าเทียมของเราได้ผลักดันมาถึงจุดที่ ที่เกือบที่จะ สำเร็จนะ แต่ก็ยังวางใจไม่ได้ <laughs> สำเร็จแล้วก็ยังวางใจไม่ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นก็อย่าก็รอดูกันต่อไปนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่จริง ๆ แล้วพี่ได้อยากจะบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะยาวนะเออเดี๋ยวจะยาวนะเออเดี๋ยวเราอาจจะไปส่วนตัวกันเองได้ครับ แต่ว่าเออเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่ ยังมีอีกหลายเรื่องที่น่าพูดถึง มาก มากเหมือนกันเท่ากับเรื่องสมรสเท่าเทียมเท่ามากกว่าเรื่องสิทธิเท่าเทียมกันของมนุษย์เอ่อเรื่องเพศสภาพเรื่อง mental health เรื่องการศึกษาเรื่องอะไรก็ตามมันมันมีหลายเรื่องที่ซ่อนอยู่ในประเด็นประเด็นนั้น ก็ก็ฝากเอาไว้ด้วยถ้าเกิดว่า ใช้ก็เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะใช้ให้เป็นประเด็นในเรื่องของการเมือง ถ้าสนใจเราแล้วก็ใช้คนอย่างนี้ก็ ก็ให้ใช้
เห็นว่า
ให้ให้ใช้ให้ถูกคน
เออเห็นว่าเรื่องนี้จะมีเรื่องของคดีดังต่างๆในเรื่องด้วย
ก็ก็ก็น่าจะมีอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราเป็นเราเป็นนักกฎหมายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของของคดีความเนี่ยเราก็เอ่อจะต้องมีเรื่องของแต่ละคู่เดี๋ยวให้แต่ละคู่เขาเขาพูดถึงกันนะครับ แต่ว่าเอ่อก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปัจเอ่อเป็นเรื่องปัจจุบันพอดีที่ที่ที่เอ่ออยากจะนำเสนอมากๆครับ
เอาไปในคู่ต่อไปบ้าง
คู่บิ๊กบิ๊กบอสกับปิงครับครับอ่ะคู่ของเรายังไงบ้างครับอ่ะ
ครับผมก็จริงๆคู่ของผมกับบิ๊กบอสก็เป็นเอ่อ life partner ครับใช่ครับผมก็ก็คือ <laughs> ก็คือเอ่อเป็นเกี่ยวกับว่า เราในเรื่องเราเป็นเขาเป็นรักแรกของเราอะไรเงี้ยครับแล้วพอเราได้ใช้ชีวิตกับเขาแล้วเราก็เราก็รู้สึกว่าแบบว่าอยากใช้ชีวิตกับคนนี้ไปไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ปิงครับ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็เป็น life partner ครับก็เป็นเหมือนกับเหมือนเป็นโชคชะตาครับที่ลิขิตทำให้ได้มาเจอคนนี้ครับทำให้เราได้มาทำงานด้วยกันทำให้เราได้มาเจอกันครับผมก็เชื่อว่ามันเปรียบมันเปรียบเสมือนความบังเอิญที่ไม่บังเอิญครับเป็นเหมือนขั้วแม่เหล็กที่แต่ละขั้วต่างเข้ามาดึงดูดซึ่งกันและกันครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน
อืมจบดี
จบดีมากจบดีมาก
จบดีมากเออเกือบแล้วนะเกือบนะเกือบนะ
เกือบแล้ว
คู่อีกคู่หนึ่งเลยครับขยับหน่อยไหมโอเคครับอ่ะคู่ของเรายังไงบ้างครับคู่นี้
เราเห็นวายเนาะไม่ค่อยเห็น
เออ
อ่าอ่าเชิญเลยคู่นี้เป็นคู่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 สำคัญอีกคู่หนึ่ง
ครับ
นะครับ
เป็น different partner ครับ ก็เป็นคือเราต่างทำงานคนละแบบกัน แล้วก็ไม่ค่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่มีการจูนกันด้วยเรื่องของรสนิยมทางศิลปะซะมากกว่าการชอบอะไรที่แบบคล้ายๆกันหรือเรื่องแฟชั่นหรือเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ ซึ่งก็ซึ่งก็มามาเป็นตัว character ประมาณเนี้ยครับ
ใช่ค่ะในส่วนของปิงก็เป็น makeup artist นะคะ ซึ่งเชื่อมกับเขาจากการที่เป็น makeup artist ชอบศิลปะเหมือนกัน
ชอบชอบเหมือนกัน
ก็เลยแบบต่างกันมากๆเขาเป็นนักกฎหมายหรือเป็นแบบ makeup artist อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นนักกฎหมายที่เปรี้ยวมาก
ใช่เปรี้ยวมากแต่งตัวจัดเต็ม
แล้วดูแล้วดูแบบเป็น แอล จี บี ที คิว มากเออแต่จริงๆแล้ว
เดี๋ยวต้องรอติดตาม
ต้องรอติดตาม
มาด้านนี้ครับมาด้านนี้ครับบอสครับ
ครับก็
คู่เรายังไงครับ
กับพี่บอลนะครับก็เป็นอ่า best partner หรือว่าคนที่ดีที่สุดนะครับครับก็ในตัวเรื่องก็ด้วยสายงานที่มันคล้ายๆกันอยู่แล้วตำรวจทนายอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบมีเหตุบังเอิญที่มันต้องมานั่งมามาเจอกันอะไรเงี้ยเนาะมันก็เลยคลิกกันครับผมก็
ตัวตัวตัวผมก็ค่อนข้างโบเยอะครับในเรื่องก็แบบก็ค่อนข้างที่จะตรงกับเขาด้วยเพราะว่าเขาก็ต้องมาคุยกับหน้างานเหมือนกันในการสืบสวนคดีก็เลยทำให้เราเนี่ยสนิทกันมาก
ประมาณนั้น
มาอีกหนึ่งคู่ครับดารันครับ
ดารันครับ
ดารัน
วันนี้คู่แซ่บ
คู่เรา
แซ่บ
แซ่บยังไงบ้างคะ
แซ่บไม่แซ่บดูหลังก่อน ยังไง
พี่เต้ก็
ยังไงครับดารัน
ค่ะก็ในส่วนของคู่ของซันนี่แล้วก็มินนานะคะคือซันนี่เนี่ยจะเป็นทนายรุ่นพี่ค่ะคือทำงานมาก่อนอันนี้เป็นรุ่นน้องซึ่งไม่ไม่ว่าจะมีคดีอะไรก็ตามที่เราต้องได้รับมอบหมายมินนาจะคอยเข้ามาช่วยเหลือก็เลยเป็นคู่ support partner กัน ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยซันนี่อะค่ะเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาก่อนตั้งแต่ช่วงช่วงสมัยเรียนนะคะก็คือ สมัยเรียนเราทำงานไปเรียนไปด้วยเขาก็เป็นคนเหมือนแบบคอยตามงานให้จนเราเรียนจบคือเราก็มีคู่หูคอย support อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเรียนจบมาทำงานเราก็เริ่มมาทำงานจริงจังเราค่อนข้างที่จะเต็มที่กับการทำงานก็เลยต่างคนต่างแยกย้ายทีนี้พอมีนาเข้ามาเป็นคู่หู support เราก็เลยเหมือนได้ อยู่ใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็มีเคมีบางอย่างเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะใช่ค่ะ
เคมีบางอย่าง
มีเคมีบางอย่าง
ของเรายังไงบ้าง
ในส่วนตัวของมินนาก็จะแบบว่าคอย support ซันนี่ค่ะส่วนใหญ่จะแบบไม่ว่าเขาจะคิดอะไรหรือว่าต้องการอะไรอันนี้ก็คือจะเป็น support เลยเป็น support partner ค่ะ ก็เลยทำให้พวกเรายังไง
ยังไง
ดูไปรอดู
ไม่ยอมบอก
เกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูว่าจะถึงขั้นไหน
ครับ
จะได้ชมเมื่อไหร่ครับ
ฝากฝากหน่อยครับ
จะได้ชมเมื่อไหร่อ่ะเราจะได้ชมเมื่อไหร่อ่ะเราได้ชมเร็วๆนี้นะ ต้นปีหน้า
ต้นปีหน้าต้นปีสองพันยี่สิบสาม
ครับเพราะว่าเราถ่ายสิ้นปีต้องถ่ายสิ้นปีนี้ครับใช่ครับ ครับเราถ่ายสิ้นปีนี้เราได้ชมต้นปีหน้าแน่นอนครับ
ไม่ได้ฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับระหว่างถ่ายทำกันไปเราก็จะ develop เอ่อเรื่องราวกันไปด้วยเพราะฉะนั้นจะเป็นซีรีส์ที่น่าติดตาม ที่สุดซีรีส์หนึ่ง ของ ซีรีส์ประเภทวายเพราะว่ายังไม่เชื่อว่ามีใคร ทำแล้วน่าติดตามแบบนี้มาก่อนเนื่องจากเราทำขึ้นจากสถานการณ์ที่ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดแล้วก็ทำไป เขียนบทไปเกิดขึ้นกับสถานการณ์ที่เสมือน Metaverse เสมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงมากที่สุดแล้วก็ คู่กับ เรื่องที่เกิดขึ้นกับสังคม ของบ้านเมืองเรามากที่สุดด้วยนะครับก็ก็ก็ไม่อยากให้เครียดกันจริงๆแล้วเป็นเรื่องเป็นเรื่องรักนี่แหละเป็นเรื่องความรักนี่แหละแต่ว่าสอดแทรก เรื่องเรื่องเรื่องที่ที่ ที่ที่ให้ความรู้ให้สาระเข้าไปด้วยก็ฝากไปด้วยครับฝากไปดูกัน เยอะๆครับผม
พี่เต้ครับเห็นเรื่องนี้เป็นเอ่อ แอล จี บี ที คิว ไอ เอ
ไอ เอ
เป็นเรื่องแรกของประเทศไทยเอ่อเรื่องนี้จะมีความเข้มข้นมากกว่า
เข้มข้น เอ่อพี่เต้บอกได้ไม่มากนะครับเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเอ่อทางทีมงานจะว่า ทีมงานเอ่อขอให้ ยังไม่บอกเยอะนะครับแต่ว่าจะเข้มข้น แล้วน่าติดตาม เอ่ออย่างมากเพราะว่าอย่างที่บอกคือเราเขียนบทไปในขณะที่เกิดเหตุการณ์ ต่างๆในบ้านเมืองเรา แล้วก็ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วมันเปลี่ยนในโลกเราปัจจุบันนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมาก เอ่อมันทำให้บทของพวกเราที่จะเกิดขึ้นและสิ่งที่เกิดขึ้นในการ develop character ของพวกเราอ่ะมันจะ develop ไปพร้อมกันกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะไม่น่าเบื่อเลยและมันจะเข้มข้นแบบ ที่คนดูไม่น่าจะคาดเดาได้ครับ
สุดท้ายอยากให้พี่เต้ฝากว่าเรื่องนี้จะจะ on air เมื่อไหร่ทางช่องทางไหน
ทางอมรินทร์ทีวีครับแล้วก็ต้นปีหน้าแน่นอนครับ
โอเคครับ